ลุย
แล้วเมียเอ้ยไปไหน
เดินเข้าเฟรมธรรมชาติเลย
อ่ะยังไงก็อย่างนั้นแหละ ไม่เขาถ่ายเขาจะทำคลิปเขา
สาม
ถึงแล้วครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ไหนครับที่ไหน
โซปะเปรี้ยวโป๊ะ
เออ
ไม่รู้เหมือนกัน
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนฮะ
ดอนหอยหลอดครับ
เฮ้ย ดีไม่ใช่ลอนหลอยหลอด ไปกันดีกว่า ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนฮะ
ดอน หลอด
เฮ้ย มันคนละหลอดพี่ นั่นไงทะเล จะไปลุยกันนะฮะวันนี้เราจะไปดอนหอย ไปถึงแล้วฮะเราไปถ่ายรูปก่อน
ถ่ายแล้ว
ก็วันนี้ผมภารกิจของผมก็คือ พาเพื่อนผมมาดูหอยนะวันนี้เราจะเจอหอยหรือเปล่า หลังจากที่มันเพิ่งออกจากถ้ำมาได้ระยะเวลาหนึ่งปีเต็มนะฮะ ตอนนี้เพื่อนผมยังไม่เคยเจอหอยนะครับผม จะพาเพื่อนผมมาดูหอยนะวันนี้ผมภารกิจผมคือจะพาเพื่อนผมมาดูหอยนะเพื่อนผมไม่เคยเห็นหอยนะฮะ
พาผมกินหอยด้วยนะ
อ๋อเอาจะพาเพื่อนผมกินหอยด้วย วันนี้ผมพาเพื่อนผมมาดูหอยแล้วนะครับ อยากดูหอยชัดๆนะ หอย
อันนี้เรียกหอยอะไรนะ
อ๋อ อันนี้หอยนางรมนะครับ ถ้าหอยนางสาวจะเป็นแบบนี้ฮะ
สีชมพูสองสีไม่ได้แบบกว้าง ขยับมาอีกก็ได้ ไปขยับมาอีก
เออ คุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับการเที่ยวครั้งนี้ฮะ
เล่นกินเที่ยว Channel
Yeah
<laughs> อ๋อรู้สึกดีมากเลยครับ ไม่ได้เจอกันนานนะครับ แล้วได้มารวมกันนะครับ ก็ได้มาทำช่องกับทางคู่ใจด้วยนะครับ นี่คือหัวทริปนะครับผม
เราจะกลับกรุงเทพกันนะครับ ลุยเลย เราจะกลับกันแล้วนะครับ ไปไปลุยลุยตอนนี้
ครั้งที่แล้วผมไปกับพ่อเส้นเนี้ย
เราก็
กลาง
ถึงกันแล้วนะครับ สภาพรถทุกคนก็เหนื่อยมากครับ แต่ก็ถึงด้วยโดย อะไรวะ เออ ช่างมันแต่คือถึงแล้วครับผม